สุภาษิตสำนวนไทย หมวดออ่าง อ้อยเข้าปากช้าง หมายถึง การให้สิ่งของ หรือการเสียสิ่งของให้กับคนอื่นไปแล้ว ก็ไม่สามารถเอากลับคืนมาได้ เอาหูไปนา เอาตาไปไร่ หมายถึง แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น หรือไม่รู้เรื่องกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อที่จะได้ไม่ต้องรับผิดชอบกับเรื่องนั้น เอามือซุกหีบ หมายถึง การหาเรื่องเดือดร้อน หรือการเอาความลำบากมาใส่ตัว อาบน้ำร้อนมาก่อน หมายถึง ผู้ที่เกิดก่อนจะเคยผ่านเหตุการณ์ต่างๆมามากมาย และมีประสบการณ์มากกว่าคนเกิดทีหลัง อดเปรี้ยวไว้กินหวาน หมายถึง การอดทนหรือฝืนใจรอสิ่งที่ดีกว่าในวันข้างหน้าที่จะมาถึง อ้าปากเห็นไรฟัน หมายถึง รู้เท่าทันกัน รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำอะไร มีความคล้ายๆ แค่พูดก็เห็นลิ้นไก่ อาบเหงื่อต่างน้ำ หมายถึง คนที่ทำงานหนักอย่างเหน็ดเหนื่อยจนเหงื่อไหลท่วมตัว เอะอะมะเทิง หมายถึง การพูดคุยส่งเสียงดังโดยที่ไม่เกรงใจผู้อื่น เอาใจเขามาใส่ใจเรา หมายถึง การรู้จักเห็นอกเห็นใจคนอื่น ไม่ทำอะไรตามใจตัวเอง อย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ หมายถึง การลดตัวเองไปทำในสิ่งที่แย่กว่า มีแต่จะเสียหายกับตัวเอง และจะเป็นการลดคุณค่าในตัวเอง อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นงัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น หมายถึง เมื่ออยู่บ้านใครอย่าไปอยู่เปล่าๆ ควรทำการทำงานช่วยเหลือเขาเท่าที่จะทำได้ แม้เพียงเอาดินเหนียวมาปั้นวัวปั้นควายให้ลูกเจ้าของบ้านเล่นก็ยังดี เขาจะได้เมตตาสงสาร อย่าข่มเขาโคขืนให้กินหญ้า หมายถึง อย่าบังคับขืนใจผู้อื่นให้ทำตามใจของตน อย่าคบคนจรนอนหมอนหมิ่น หมายถึง อย่าคบคนจรที่เราไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้า หรือไม่รู้จักประวัติเสียก่อน อย่าชักน้ำเข้าลึก อย่าชักศึกเข้าบ้าน หมายถึง อย่าทำอะไรที่เป็นเหตุให้อันตรายมาถึงตัวและครอบครัว อย่าชิงสุกก่อนห่าม หมายถึง การทำอะไรต้องให้เป็นไปตามจังหวะตามขั้นตอนของมัน เช่น ยังเรียนหนังสือไม่จบ ยังหาเงินเองไม่ได้ ริมีลูกมีเมียเสียก่อน ตัวเองก็จะเดือดร้อน ลูกเมียก็จะพลอยเดือดร้อนไปด้วย อย่าชี้โพรงให้กระรอก หมายถึง อย่าไปสอนผู้รู้ เพราะเขารู้อยู่แล้ว เหมือนกับกระรอกมันย่อมรู้จักโพรงของมัน ไม่ต้องไปชี้บอกกับมันดอก อย่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ หมายถึง อย่าทำอะไรที่ต้องเสียทรัพย์ โดยไม่ได้ประโยชน์คุ้มกับเงินทองที่ต้องเสียไป อย่าทำตัวเป็นกิ้งก่าได้ทอง หมายถึง อย่าเย่อหยิ่งจองหอง เพราะเพียงแต่ได้ดีหรือมีทรัพย์ขึ้นมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น อย่าทำเป็นหมาเห่าใบตองแห้ง หมายถึง อย่าทำพูดอวดเก่งหรือเก่งแต่ปาก อย่าฝากเนื้อไว้กับเสือ หมายถึง อย่าฝากสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้กับผู้ที่ชอบสิ่งนั้น เพราะตนอาจจะต้องสูญเสียสิ่งนั้นไป อย่าฟื้นฝอยหาตะเข็บ หมายถึง อย่ารื้อเรื่องเก่าๆที่ล่วงเลยไปแล้วขึ้นมาพูดให้สะเทือนใจกัน อย่าละเลงขนมเบื้องด้วยปาก หมายถึง อย่าเป็นคนดีแต่พูด คือพูดได้แต่ทำไม่ได้ อย่าสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำ หมายถึง อย่าไปสอนผู้รู้ เพราะเขารู้อยู่แล้ว อย่าหักด้ามพร้าด้วยเข่า หมายถึง อย่าใช้อำนาจบังคับอย่างหักโหมรุนแรง เพื่อให้ผู้อื่นทำตามความประสงค์ของตน เพราะนอกจากจะไม่สำเร็จแล้ว ตัวเองก็อาจจะเดือดร้อน อย่าเลี้ยงลูกเสือลูกจระเข้ หมายถึง อย่าเอาลูกโจรหรือลูกของคนชั่วคนเลวมาเลี้ยง เพราะอาจสร้างความลำบากเดือดร้อนให้แก่ผู้เลี้ยงได้ อย่าเห็นขี้ดีกว่าไส้ หมายถึง อย่าเห็นผู้อื่นดีกว่าญาติพี่น้องลูกหลานของตน อย่าเอาจมูกคนอื่นหายใจ หมายถึง ต้องรู้จักช่วยเหลือตัวเอง อย่าคิดแต่จะพึ่งพาอาศัยคนอื่นเสมอไป ถ้าเราทำอะไรได้เองก็สะดวก แต่ถ้าต้องคอยอาศัยคนอื่นเขาร่ำไป ย่อมไม่ได้ความสะดวก อย่าเอามะพร้าวห้าวไปขายสวน หมายถึง อย่าเอาสิ่งของหรืออะไรก็ตามแสดงต่อผู้ที่มีความรู้ ความชำนาญในสิ่งนั้น เป็นที่ลือชาปรากฏอยู่แล้ว เพราะจะทำให้ดูเหมือนว่าตนเป็นคนโง่เขลาเบาปัญญา หรือเซ่อเซอะอะไรทำนองนั้น อย่าเอาลูกเขามาเลี้ยง อย่าเอาเมี่ยงเขามาอม หมายถึง อย่าเอาของคนอื่นมาชื่นชมยินดี อย่าแกว่งเท้าหาเสี้ยน หมายถึง อย่าหาเรื่องใส่ตัว การพูดหรือทำอะไรก้าวก่ายไปถึงผู้อื่นโดยมิบังควร ย่อมทำให้ตนได้รับความเดือดร้อนโดยไม่จำเป็น อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน จะจนใจเอง หมายถึง อย่าวางใจหรือไว้วางใจคนอื่นง่ายเกินไป เพราะจะเป็นเราที่เดือดร้อนในภายหลังได้ อายครูไม่รู้วิชา อายภรรยาไม่มีบุตร หมายถึง อายในสิ่งที่ไม่ควรอาย อันทำให้ไม่เกิดประโยชน์ เอาเนื้อหมูไปปะเนื้อช้าง หมายถึง เอาทรัพย์หรือสิ่งของจากคนที่มีน้อย ไปให้ผู้ที่มีมากกว่า เอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุง หมายถึง คัดค้านผู้มีอำนาจฐานะสูงกว่า หรือผู้ใหญ่กว่า มักจะล้มเหลวอยู่เสมอ
จบแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ